Union Arena Presented by Halouis Home.
สวัสดีครับผมดีต้อนรับสู่ช่อง HalouisHome ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แกะกล่องนี่ครับผม Union Arena นะครับผม02 นะ จะเป็น jujutsu kaisen นะครับจนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าไคเซนนะครับผม มาเริ่มจาก sleep นะครับผมแปลว่านอนหลับไม่ใช่ครับ คือว้าวซ่ามาก เป็นฟอยล์ตั้งแต่ชุดแรกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมครับ เพราะพลาสติกเขาค่อนข้างสีขุ่นนะครับ เรามาเปิด SP ก่อนนะครับผมขอคัตเตอร์หน่อยครับ เราต้องแกะอย่างระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวการ์ดเป็นรอยนะฮะ เดี๋ยวการ์ดเป็นรอยนะครับ นี่ครับด้านหลังครับผม เอามาอย่างนี้นะครับอึ๊บ นี่เป็นพลาสติกอย่างนี้เลยอ่ะ อย่างนี้เลยนะครับผม โอเค เรามาดูกันนะครับว่า starter 1กล่องนะครับ เขาจะให้อะไรเรามาบ้างนะครับผม อ๋อ ไอ้นี่ที่มัน ไอ้นี่นี่หว่ากลางอาณาเขตให้นะครับผม นี่พระเอกเราเองนะครับ4ใบนะครับผม ชื่ออะไรนะลืม เขาใช้อาวุธเป็นค้อนกับตะปูนะครับ นี่อาจารย์นะครับ โกโจนะครับ นี่คู่จิ้นพระเอกนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ ไอ้นี่ ตอนอาจารย์ใหญ่หรืออะไรสักอย่างนะครับผม ผมไม่ได้ดูนานแล้ว นี่ครับ ต้นปัญหาพระเอกแดกเข้าไปทำไม <laughs> นี่คือตอนที่โดนยึดร่างนะครับผม ก็คือน่าจะจำไม่ได้ น่าจะเอา art น่าใช่จำได้ตอนนั่งอยู่ในห้อง เอา art จากในการ์ตูนอุ้ย มีฟอยล์ด้วยนะครับ มีฟอยล์ด้วยนะ เห็นแวบเดียวนะ กระดาษเป็นยังไงใช่ไหมครับ ไม่กล้าดีด แข็งอยู่ครับ หนาอยู่ครับ มาแล้วครับ โอ้โห เป็นฟอยล์ คือมี layer ตั้งแต่ขอบนะครับ แล้วก็พื้นหลังนะครับ หลายส่วนนะครับ รวมถึงตัวบวก 4,000 บวกด้วยนะครับ เป็นฟอยล์นะครับ ผมแยกไว้ให้นะครับ ผมเห็นฟอยล์ใบที่2แล้วครับ <laughs> ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม โอ้โห เฮ้ยนางเอกนี่ <laughs> ไม่ใช่ เป็น full art นะครับ ก็คือไม่มีกรอบป่ะ อันนี้ไม่มีกรอบอ่ะ อันนี้ไม่มีกรอบป่ะ ผมยังไม่รู้ระดับนะครับ ผมเกมมาใหม่นะครับ นะฮะ โอเคสำหรับ starter นะครับ ผมขออนุญาตเก็บการ์ดก่อน ต่อไปเป็น BT ครับผม 1กล่องมีกี่ซองมีอะไรนี่คือ เรายังไม่ทราบเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวจะให้ คนมาช่วยตัดซองนะครับ <laughs> นี่ครับผม1บล็อกนะครับ มีกี่ซองนะครับ <laughs> ซองยังเป็นฟอยล์เลย หนาตึ๊บเลยนะครับ น่าจะ โอ้โห น่าจะ1บล็อกน่าจะมีหลายซองมากนะครับ ผมขออนุญาตนับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แปลว่ามี 20 ซองนะครับ ไปครับ แอดมินช่วยตัดหน่อยครับผม ต้องตัดสภาพไหนยังไงก็ได้นะ ฮะ เราจะไปดูกันนะครับว่า 20 ซองนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ตัดให้พี่ดีกว่า ไม่ถนัดเลยนะฮะ นี่ครับผม 2 3 4 5 6 แล้วค่อย 7 8 นะครับ ซึ่งใบสุดท้ายเป็นฟอยล์นะครับ ผมแยกไว้นะ 1 ซองมี 8 ใบนะครับผม ผมแยกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ 1 บล็อกมี 20 ซองนะครับ ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะครับ เฮ้ย ซองท้ายเป็นฟอยล์ นี่คือผมเปิด 2 ซองได้ฟอยล์หมดเลย หรือว่าทุกซองจะเป็นฟอยล์นะครับ ผมมาดูพร้อมกันเนี่ยครับ มีสิทธิ์แล้วครับ นะครับ นี่ตัวร้ายนี่ <laughs> ถ้าดูภาคซีโร่จะรู้ต้นอะไรที่มาของเขานะครับ ว่าโหสวยว่ะ <laughs> จะรีวิวเองก็คือตกใจของเองนะครับ คือมันสวยจริงๆครับ ตอนแรกเห็นแค่ในภาพคือเราจะนึกภาพไม่ออกเลยว่าของจริงจะสวยแค่ไหนนะครับ พอเห็นของจริงเท่านั้นแหละครับ ซองที่ 6 แล้วนะครับ เจ้าหมี เจ้าหมี นี่ตอนไหนอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว โอเค ไปซองที่ 7 ครับ การ์ดโอเคกว่าที่ผมคิดไว้เลยนะครับ ตอนหมีแปลงร่าง <laughs> คือมันเป็นขนาด standard นะครับ ก็คือเท่าวันพีซการ์ดเกมนั่นเองนะครับ ขนาดการ์ด แล้วตัวนี้ฟอยล์น่าจะสวย ถ้าฟลุกมากจะเปิดได้ระดับพิเศษนะครับ ถ้าตากล้องหรือใครเห็นว่าเป็นระดับพิเศษแล้วทักนะครับ ผมมองกลับหัวอยู่นะ ระดับพิเศษออกนี่บอกเลยนะ เปิดได้การ์ดลายทรงลายเซ็นอย่างเงี้ยมาในไลฟ์นี่ไม่เคยออกสักทีนะครับผม เฮ้ย แต่ผมว่าก็โอเคนะ การ์ดให้เยอะมาก แล้วนี่คือเล่นตามสีใช่ไหม มันเป็นสีของ มันเป็นสีเนาะ ก็มีแหละครับ 1 กล่องก็เห็นแล้วครับว่า โอ้โห ไอ้นี่มันตาสวยนะ ความสามารถพิเศษของอะไรนะ ของเขานะครับ ผมจะบอกว่าก็คือ 1 บล็อกเนี่ยครับ เราสามารถแบ่งสีกับเพื่อนๆเล่นได้เลยนะครับ 4 สีมั้ง 3 หรือ 4 นะครับ ผมไม่มั่นใจนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ว้าว ตอนหลังเก่งมากนะ หลังจากที่พลังก็ไปอยู่ที่เขาหมดเลยนะครับ ทั้งใส่เวทกับเขาได้นะ ทุกอย่างอยู่ที่เขาหมดเลย เพราะเขามีกำลังนะครับ เป็นได้พลังใส่เวทมาคือแบบคนละคนเลยนะฮะ นี่เราสปอยการ์ตูนมาเนี่ย ไอเนี่ยเสียใจ ไม่น่าเสียชีวิตเลย เก่งนะครับ ความสามารถเขาโอเคด้วย โอ้ นี่บล็อกนึงตอนแรกคิดว่าแบบน้อยนะ ไม่น้อยนะครับ แอบเยอะแล้วนะครับ เพราะว่านี่หนานะครับ normal เริ่มหนานะครับ นี่บล็อกเดียวเองนะครับ คลิปยาวแล้ว คลิปยาวแล้ว ยังไม่ซ้ำเลยนะครับ ฟอยล์ที่ได้มาคือยังไม่ซ้ำเลยนะฮะ <laughs> ไอ้เจ้านี่ลูกเล่นเยอะจัง เหลือ4ซองสุดท้ายนะครับ เราจะมีระดับพิเศษออกจากบล็อกนี้ไหมนะ เฮ้ย นะ ขอบคุณ playmat จากจัดเคสด้วยนะครับผม playmat ผืนนี้เพิ่งเปิดใช้เลยครับ สวยจริงๆนะครับ นะโอเค2ซองสุดท้ายนะครับ2ซองสุดท้ายนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย นะครับ ซองสุดท้ายครับ อันนี้เป็นการ์ดระดับพิเศษนะครับ เพราะว่าผมเห็นตั้งแต่นี้แล้วเห็นไหมครับ ขอบมันแปลกๆนะครับ มันจะมีแบบ texture ขึ้นมาเป็นแบบบางคนเรียกนูนบางคนเรียกอะไรดีครับคุขะแล้วกันเนี่ยครับพื้นผิวแตกต่างกับใบฟอยล์ทั่วไปนะครับ นี่ครับจะมีดาวอยู่นะครับ เป็นการ์ดระดับพิเศษของบล็อกนะครับ อาจจะยังไม่สูงสุดหรือยังไงผมยังไม่รู้ขออภัยด้วยครับ เฮ้ยมีดาวด้วย นี่ครับ1บล็อก อย่างที่เห็นครับผมเราแค่ซื้อ starter มาเนี่ยครับ ก็เล่นได้แหละแต่ถ้าเราจะให้ full แบบเก่งกว่าปกติเก่งกว่าคนอื่นนี้หรือจะหาการ์ดพิเศษมาสะสมต้องเปิดจาก BT นี้เท่านั้นนะครับ ก็คือ Booster Box นะครับผม ตอนนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยแล้ว เราจะพยายามรีวิวให้ครบทุกเกมนะครับ Union Arena นี่เยอะจริงๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามช่อง Halouis Home ด้วยนะครับขอบคุณครับ